โอ้ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับผม ก็มาพบกับผมนะช่องยูทูบนะคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจครับเฟซบุ๊กอยู่ในรู้จักยาครับ เดียรูนี่ครับบายคิงผักกางมุ้ง โอ้ แน่นแล้วอาจารย์คิง อาจารย์กลิ้งตารักแน่นๆแล้ว แต่คลิปนี้ก็พารับชมครับอาจารย์กลิ้งอีกเช่นเคยครับ อาจารย์กลิ้งรีบมากตอนนี้ ตอนนี้ก็มาล้มอีกแปลงหนึ่งพี่น้องนี่ครับไม้ไม่ใหญ่แปลงนี้ ก็อาจารย์กลิ้งจัดเต็มสูบครับตอนนี้ เร็วแรงตะลุกตะลุกครับ เพราะว่าตอนนี้ทำเวลาครับพี่น้องเพราะว่า โอ้ รีบก็เพราะว่าไม้ไม่เต็มรถนะพี่น้อง ไม้ไม่เต็มรถก็ จานนิ่งจัดเต็มสูบเลยครับวันนี้ เพราะว่าโอ้โห เพราะว่าใกล้จะค่ำด้วยครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้ว บอกเลยว่าจัดเต็มสูบ จานกิ้งจัดเต็มสูบเราก็จัดเต็มยิ่งครับตอนนี้ มารับเกี่ยวกับไว้ เอาละครับน่าจะใจเก่าดันไหมน้อง เก่าควายล้มยากครับ เพราะว่า กิ่งมันเข้าไปในสวนปาล์มด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับดูกิ่งพี่น้อง ต้นนี้ไม่ยอมล้มครับ ดูพี่น้องต้นเล็กๆแต่รากแน่น โอ้โห อือหือ